สวัสดีครับ ผมTumRacing Channel ครับ วันนี้ต้องยอมรับเลยว่ากระแสรถตู้ค่อนข้างที่จะแรงมากใช่ไหมแล้วก็ใครๆเขาก็สนใจแต่รถตู้รถตู้ไปไหนก็รถตู้ไปหมดเลยนะครับ ก็เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ วันนี้ผมมีรถหนึ่งคันจะพาเพื่อนๆไปชม ก็อยู่แถวๆบ้านผมนี่แหละ แล้วก็เห็นค่อนข้างที่จะบ่อยนี่คือรถตู้คันนี้เลย นี่เจ้าของอยู่นี่แล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับสวัสดีครับผม M Carbon ครับ
อ่า M Carbon ทำไม
ครับ
M Carbon นี่คืออะไรอ่ะ
ผมขายคาร์บอน
ขายคาร์บอนเป็นแบรนด์ของตัวเองเหรอ
ใช่ครับ เป็นทุกแบรนด์เลยพี่แล้วก็มีแบรนด์ตัวเองด้วย
ทุกแบรนด์ อ๋อเช่นอันอันที่อยู่ข้างหน้านี้
ใช่ครับ นี่ฝารถตู้ก็เป็นแบรนด์ผมเอง
อันนี้เป็นเพียวเหรอ
เพียวครับ
อื
เป็นทรงที่ร้านทำขึ้นมาเอง
ม อื
ไม่มีที่อื่นแน่นอน
ม อื
ใช่ครับพี่
มขอขอถามราคาเลยครับ เท่าไหร่เนี่ยครับ
อันนี้ขายหน้าร้านอยู่ แปดพันห้าร้อย ครับ
แปดพันห้าเนาะอืม
ใช่ครับใช่ครับ
นะ วันนี้เราจะให้เจ้าของรถ
ประมาณ
present รถตัวเองนิดนึง ว่าคันนี้ทำอะไรมาบ้าง
ได้ครับ
นะเอาจากภายนอกก่อนนะ
จากภายนอกคันนี้ก็
อ่ะภายนอกมีอะไรบ้างครับ
body เป็น ปี สองพันสิบ ไฮเอ็ด
สองพันสิบ
ครับเป็นโม่งน้อยไฮเอ็ด
โอ้
สองพันสิบ
อ่าฮะ
ข้างนอกก็ มาแรกๆเลยผมแปลงหน้าก่อนเลย
แต่งหน้า เอาแล้วแล้วตัวสองพันสิบมันเป็นหน้ายังไงอ่ะ
มันจะเป็นหน้าตัวเก่าพี่ไฟกระจังกันชนมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้เปลี่ยนไฟเปลี่ยนกระจังเปลี่ยนกันชน
เปลี่ยนไฟกระจังกันชน
ประมาณนี้
ของพวกนี้ต้องแปลงไหมครับหรือยัดใส่ได้เลย
ใช่ ยัดใส่ได้เลยพี่
อ่าฮะ
ก็คือเราถอดของเก่า ก็กระจังไฟกันชน มันต้องเปลี่ยนสามอย่างถึงจะใส่ได้
อืม
ใช่ครับ
อืมอย่างอย่างไฟนี่แพงไหมครับ อันนี้เป็นโปรเจคเตอร์คู่เนาะ
ใช่ครับพี่อันนี้ถ้าแท้ก็มี สามสี่หมื่นถึงห้าหมื่นแล้วแต่สภาพ
จริงเหรอ
จริงพี่แต่
เฉพาะไฟนะ
เฉพาะไฟ
โอ้โห
แต่อันนี้เป็นเดโป้งาน
คือเป็นงาน
งานงาน
งานใหม่เทียบอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับพี่ประมาณนี้อันนี้ก็ของมาอยู่ประมาณ
อ๋อประมาณนั้น
หมื่นสองถึงหมื่นห้า
ก็โอเคครับได้
แล้วแล้วแต่ร้าน
แล้วไอ้โปรเจคเตอร์สองอันนี้มันทำงานยังไงครับ
<laughs> มัน พร้อมกันเลยพี่ถ้าเราเปิดไฟต่ำ
เหรอ ถ้าเราเปิดไฟต่ำมันขึ้นสองอันเลย
ไฟต่ำขึ้นสองอันเลย
เป็นสีอะไรครับ
อันนี้คือไฟสูงเป็น
สีออกฟ้าขาว
สีขาวธรรมดาเหมือนโปรเจคเตอร์ทั่วไปเลย
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับ
ชุดนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ที่เปลี่ยนมา
อันนี้ตีว่าหมื่นสองแล้วกัน
อ่ะ หมื่นสอง
อันนี้ก็ กระจังแท้ก็อยู่ประมาณถ้ามือสองเขาขายกันก็สามพันถึงห้าพัน
อ่าฮะ
ถึงหกพันหมื่นหมื่นหนึ่งก็มีแต่มันจะเป็นพวกของนอกแหละ
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันจะเป็นพวกเรดาร์มันจะมีเป็นเรดาร์อีก
อ๋อ ครับ อืม
มันของแต่งมันเยอะกันชนก็ไม่เท่าไหร่สองสามพัน
มันมีไฟตัดหมอกด้วยใช่ไหมอันนี้
ใช่ตัดหมอกพี่
อือฮึแหมหล่อจริงๆนะแหมสุดยอดเลย
ครับประมาณนี้ ก็เปลี่ยนกระจก
กระจกตัวไหนครับตัวนี้เหรอ
เพราะว่ากระจกเดิม มันจะเป็นหูช้าง
ครับ
กระจกมองข้างเป็นของเวนจูรี่ตัวนี้พับได้พี่
พับได้
พับได้
แต่ปกติของเดิมจะพับไม่ได้ใช่ไหม
ของเดิมพับไม่ได้ของเดิม
อันนี้คือพับได้
อ่าและอันนี้ก็จะปรับเป็นปรับเลนไฟฟ้า
อ๋อ ปรับเลนไฟฟ้าก็
ใช่ครับ แล้วก็จะมีมีแยกย่อยมาอีกคือคีบตรงนี้
ยังไงครับ
คีบ
อ่ะฮะ
ถ้าปีเก่าจะไม่มีคีบ
เหรอ
ปีใหม่จะมีคีบปีสิบสี่
อ๋อนี่นี่จะเป็นเริ่มลึกแล้วอันนี้
<laughs> ลึกพี่
ถ้าคนทั่วไปอ่ะถ้าไม่รู้เนี่ยจะไม่รู้แล้ว
คนทั่วไปจะไม่รู้ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเป็นปีเก่าจะไม่มีคีบ
ใช่
ปีใหม่จะมีคีบ
ปีใหม่จะมีคีบ
ต่างกันแค่คีบเท่านั้นเอง
ต่างกันแค่คีบ
อยากเป็นปีเก่าไหมเดี๋ยวจัดให้
<laughs> ตัดคีบออก
เจียออกแม่งเลย
<laughs>
อ่าเป็นกระจกปุ๊บแล้วก็
ก็ จะเป็นล้อ
สีนี่สีเดิมไหมครับ
สีเดิมเลยพี่แต่ว่าเจ้าของเก่าน่าจะอาบน้ำมาแล้ว
เดิมเลยใช่ไหม อาบอาบน้ำแล้ว
เพราะว่าผมซื้อมือสองมาคันนี้เพราะป้ายแดงมันไม่มีแล้ว
อ๋อ อืม
ใช่ใช่ป้ายแดงไม่มีแล้ว
แล้วก็มาถึงเรื่องของล้อเนาะ
ครับ
นี่ครับล้อก็เป็นล้อ
ล้อ
ที อี สามเจ็ด
สี่สามเจ็ด
ครับ
ถ้าเดิมๆมาจะเป็นหกรู
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ เจาะดุม
เจาะดุมแปลงดุมใหม่เป็นห้ารูเนาะ
ใช่เป็นห้ารู เพราะว่าทีแรกอะผมใส่หกรูแล้วผมมันล้าวบ่อยแล้วมัน ผมโดนไปชุดสองชุดแต่พี่ก็เลย
เราขับโหดหรือเปล่าก็คือปกติแล้วก็
<laughs> ใช่ใช่ผมใช้งานด้วย
<laughs>
รถผมใช้งานทุกวันไง
ก็เลยแปลงมาเป็นห้ารูซะ
ห้ารูเพราะว่าล้อมันหาง่ายกว่าอย่างเงี้ย
กว้างเท่าไหร่
แปดจุดห้าออฟสี่สิบ
ออฟสี่สิบ
ครับผม
อันนี้มันมันเป็นล้อแท้หรือเป็นล้อ
ไม่แท้พี่งานบีเอส
ล้อทั่วเทียบ
งานไทย
ล้อ อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่า
เฮ้ยแต่ว่ามัน
ผมผมผมล้าวมาแล้วไงผมกลัวแท้แล้วมัน
อ่า ก็แตกอีก
ก็ล้าวพี่ใช่พวกพวกผมแท้ก็ล้าวเหมือนกัน
อืม น้ำหนักมันล้นหน้ามั้งใช่ไหม
ใช่ครับพี่เพราะว่าเครื่องเครื่องมันอยู่ข้างหน้าเลยเหมือนเรานั่งนั่งอยู่บนเครื่องเลย
เครื่องก็อยู่ตรงนี้อ่าฮะ อ๋อ
ใช่ครับ
นี่ครับ
ล้อยางแล้วก็เป็นเบรกเบรกนี่ก็เป็น สาม ยู แซด
สาม ยู แซด
ใช่ครับ
นะครับ ชุดเบรกนี่ทำจากที่ไหนมาครับ
ชุดเบรกอันนี้ พวกการปล่อยรถ
อ๋อเหรอ
<laughs> ก็เลยไปสับเขามา
ช้อนซะเลย
ใช่
<laughs> ช้อนซะเลยนะครับ
นั่นแหละพี่ นี่ก็ไม่แพงครับ
ยางก็เป็นยาง
อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ครับบิโตน
อาร์ อีศูนย์ศูนย์สี่ เป็นตัวใหม่แล้วเนาะ
ใช่ ตัวใหม่แล้ว
เพราะว่าก่อนหน้านี้จะเป็นศูนย์ศูนย์สามอันนี้ก็เป็นศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์ศูนย์สามผมหาไม่ได้
หาไม่ได้เลยนะแต่เขาบอกว่าบางคนบอกว่าศูนย์ศูนย์สามมันหนึบกว่า
<laughs> ข้างหลังยังเป็นศูนย์ศูนย์สามอยู่พี่
อ๋อเหรอเออแล้วก็กระจกใช่ไหมที่เปลี่ยน
<laughs> กระจกพี่กระจกเป็นบานเรียบ ปกติมันจะเปิดได้มันจะเลื่อนได้อะไรได้
จะเป็นช่องใช่ไหม
ใช่ครับมันจะมีช่องเลื่อนได้
จะเป็นช่องเลื่อน อ่าฮะ
นี่แล้วก็เปลี่ยนเป็นบานเรียบทั้งหมด
อ่าฮะ
เดิมๆมันจะเป็นบานเรียบอยู่บานหนึ่งฝั่งอนโน้น
ครับ
ข้างหลัง
อ่าฮะ
ใช่แล้วก็เปลี่ยนสามบาน
เปลี่ยนสามบาน
รวมบานสไลด์ ใช่ครับประมาณนี้
อ๋อค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนกระจกนี้เท่าไหร่ครับ
ถ้าของแท้มือสองอยู่ประมาณบานละประมาณห้าพันหกพัน
มือสองด้วยนะ
มือสองนะพี่
และอันนี้เป็นของ
<laughs> อันนี้เป็น ที เอส จี ใช่ไหมใช่ ที เอส จีงานงานทั่วไปก็สวยอะ
ก็คือไม่ ไม่ ไม่ใช่ของแท้แต่แต่เป็นของใหม่
ใช่ไม่ใช่งานแท้แต่เป็นของใหม่
อ่าฮะ
ผมว่าของใหม่มันจบกว่าเพราะว่าแท้แท้ก็จริงแต่ว่าถอดมาไม่ดีอะพี่
อาจจะมีรอยมีอะไรเงี้ยเนาะใช่ไหม
ไอ้ข้างๆมันจะเป็นน้ำบางทีน้ำมันเข้าได้ไง ใช่บางทีถ้าถอดมาไม่ดี
อ๋อ นะครับ อันนี้ตกบานเท่าไหร่ครับผม
แท้ดีกว่า สับเดิมมันอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย
สับเดิม
สับของเดิมหมายหมายถึงว่าเขาจะมาทำให้เราถึงบ้านเลย
เพิ่มเพิ่มเพิ่มไปเจ็ดพันห้าทั้งหมดเหรอ
เพิ่มตังค์ให้เขา ทั้งหมดเลยพี่สามบาน
เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าร้อยประมาณนี้ ก็
ไอ้นั่นถือกล้องคิดอะไรอยู่กูรู้กูรู้กูรู้ ที่ผมเห็นนะครับทุกคนก็จะมีไฟท้ายอันนี้เขาเรียกไฟท้ายอะไรครับ
ไปถ่าย เป็นวาเลนติ วี สอง พี่
วี สอง เดี๋ยวนี้มันไป
ใช่
V ไหนละ
ทีนี้ วี สาม เป็นตัวใหม่อ่ะผมไม่รู้เรียก V เรียก
เยอะไปไปไกลแล้วใช่ไหม
V ไหน ใช่
แต่อันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ
อันนี้มันหายากด้วย
โดนมาเท่าไหร่
ส่วนมากมันจะมีอีกตัวหนึ่งเป็นของเลแกนโคมมันจะดำโคมมันจะดำกว่านี้หน่อย
ครับ อ่าโคมดำ อ่าฮะ
ของวาเลนติตัวนี้มันค่อนข้างหายากแหละ
อ่าฮะเราเราได้มาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ใช่ใช่ อันนี้เบิกมาอยู่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย
โอ้โห
<laughs> คู่ละ
แหม่ สุดยอดจริงๆมันแพงอะไรครับเนี่ยโอ้โหสุดยอด
เชื่อถ้ามอไซค์ชนนี่เรียบร้อยเลย
สวยสวย กระจกหลังก็เป็นของเดิมมากับรถ
<laughs> เดิมเดิมพี่
มันมีไล่ฝ้ามาด้วยครับ
เดิมมีมีไล่ฝ้ามาเลย
อ๋อ
มีไล่ฝ้ามาเลย
แล้วก็มีเห็นตะกล้องบอกว่าอะไรสติกเกอร์นี่เราเอามาติดเอาหรอ
ใช่สติกเกอร์อันนี้ติดเอา อันนี้
อ๋อ
มลภาวะของญี่ปุ่น
อ่าฮะ
ใช่แล้วก็มีที่จอดรถของญี่ปุ่น
อืมเอาแล้วเราได้มาจากไหนอ่ะ
มันมีขายพี่
เหรอ
มันมีมันมีขาย
เหรอ
มีมีมีพวกกันเนี่ยขายอะไรรถตู้ผมตอนนั้นผมไปซื้อชุดเนี้ยสามแผ่นเนี่ย
อ่าฮะ
ประมาณสองพันห้าได้อะพี่
ฮะ สติกเกอร์เนี่ยนะ
ใช่พี่
สามอันเนี่ยนะ
ครับประมาณสองพันห้า <laughs> มันจะมีชุดหนึ่งชุดหนึ่งพันห้าและชุดหนึ่งแปดร้อยประมาณเนี้ย
อืมฮึ
แบบสองพันกว่าบาทนี่แหละ
อืมอืม
ราคาประมาณนี้
อืมสุดยอดเลย
ใช่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแพงอะไรเขาติดก็ติดมั่งเลยตอนนั้นอะ
<laughs> ของมันต้องมีเออ
ใช่เขาติดกันก็ติดบ้าง
อันไหนครับ
ตัวนี้ตัวนี้ก็หายากอันนี้ก็แท้นะ
จี แอล ของตัวญี่ปุ่น
Super จี แอล ใช่
อ๋อ
ของญี่ปุ่น
อ่าฮะ
ใช่ถ้าเป็นเดิมๆมันจะมีแค่ จี แอล อย่างเดียว
ครับ
เพราะ
อ๋อจี แอล ใช่ใช่
อันนี้เป็น จี แอล แท้
แม่
ใช่ใช่ใช่พี่ประมาณนี้
ทรงรถเนี่ยโห เท่ากันเลยเนี่ย <laughs> พอจะรู้ไหมครับโหลดหน้าโหลดหลังประมาณเท่าไหร่
ทรงเหรอพี่ข้างหลังเนี่ยก็ ยัดกล่องสามนิ้ว
ครับ
แล้วก็กล่องปรับองศาอีก
ครับ
แล้วแหนบเนี่ย เราใส่แหนบใส่แหนบใหม่มันก็จะลงมันก็จะลง
ใส่แหนบมา ก็จะหย่อนลงมาอีก
ลงมากว่าเดิมอีกถ้าตีเป็นนิ้วก็อยู่ประมาณสี่นิ้วครึ่งได้อะพี่ข้างหลัง
อ๋อ หลัง
หลัง
หน้าสามได้ไหม
ข้างหน้าขันลงตามชอบเลยพี่ข้างหน้าทีแรกอะผมมันจะเชิดกว่าเดิมแต่มันมันขับลำบากด้วยรถตู้อะพี่
อ๋อ ครับ ครับ
ลมมันจะช้อนตะ
อ๋อลมมันช้อน
ใต้ท้องใช่ก็เลยโหลดลงไปอีก
อืม ต้องให้มันมุดลงไปหน่อย
ข้างหน้าก็โหลดเยอะอยู่ประมาณก็ตีว่าสามนิ้วสามนิ้วครึ่งมาเนี้ยพี่
อื อย่างนี้เวลามีคนโดยสารเยอะๆนี่มันติดไหมครับ
ของผมมันจะไม่ติดเพราะว่าพอพอผมใส่ล้อล้อห้ารูไปใช่ไหมพี่ผมเจาะดุมเนี่ยผมผมพับซุ้มแล้วอ่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันมันจะอมไปพอดีเลย
อมเลย
มันคือมันจะเข้าเข้าไปในซุ้มใช่
ไม่โดน คือมันมุดเลย
ยังไงมันจะไม่โดน
หน้าหลังก็ไม่โดนยังไงก็ไม่โดน
ไม่โดนล้อไม่โดนจะไปโดนเนินที่ถนนแทน
ส่งแม่
ไม่โดนแน่นอนพี่
เอ้ยทรงสวย
โดนโดนเนินแทน
เดี๋ยวเรามาดูข้างในดีกว่า
ประมาณนี้ประมาณนี้
present ข้างในเลย
ได้ได้พี่เปิดได้เลย
เอาจาก ข้างหน้าก่อนแล้วกันเนาะอ่ะ
ครับครับ
อ่ะแล้วครับภายในก็ที่เห็นเลยวิบวับเลยอันนี้คืออะไรนี่
มือโหนพี่ ของเดิมเดิมมันจะเป็นพลาสติก
อือฮึ
ใช่มันจะเป็นพลาสติกมันมันไม่ใช่ตัวนี้
และอันนี้เป็นของแต่งเหรอ
อันนี้เป็นของแต่งครับ
อืม
ตอนนี้เหมือนราคาจะขึ้นเมื่อก่อน ที่มันเป็นเพราะตัวเนี้ย <laughs> ไม่รู้นะเขาบอกว่ามันหายาก
เหรอ อ๋อ
ถ้าถ้าปกติมันมันจะเรียบไปเลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันผมซื้อมาประมาณ
อ่าฮะ
พันกว่าบาทเขาบอกตอนนี้ขึ้นไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกัน
เหรอ เหรออื
ใช่คนเล่นนะเขาบอกขึ้น
ม อืม
เราก็เล่นเลยแต่เราไม่รู้ว่ามันขึ้นไม่ขึ้น
<laughs> ก็จะมีคอนโซลก่อนเลย
ประมาณนี้
อันนี้ไปหุ้มมาเนาะหุ้มคาร์บอน
คอนโซล หุ้มคาร์บอน
นะครับ
อันนี้หุ้มเอง งานที่ร้าน
อ๋อ อืม
ครับ
นี่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีคนดูอยู่แล้วสนใจอยากจะหุ้มนี่ประมาณกี่บาททั้งหมด
ชุดนี้ชุดนี้ยาวเลยนะพี่หมดเลย
อ่าฮะหมดนี่เลย
ประมาณ หกพันห้า
ประมาณนั้นอ
ใช่คือผืมเก็บให้ทุกจุด
ม อ่าฮะ
รายละเอียดมันก็จะไอ้นี่หน่อย
แล้วไอ้ที่วางแก้วคืออยู่ตรงนี้ปะเมื่อก่อน
ใช่ครับ ใช่ตัวนี้คือที่วางแก้ว ผม
อ๋อ
อันเดิมเขามีปีมาผมก็เลย เป็นที่ยัดปีแทนเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรามีพวกคอนโซลอันนี้แล้วไงทีแรกทีแรกมันจะเป็นเบาะ
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
ถ้าถ้าเดิมๆมันจะเป็นเบาะอันนี้ก็วางแก้วได้อะไรได้
อ๋อก็คือไม่ได้ใช้ละเอาออกไปเลยนะครับ
ใช่ ไม่ได้ใช้ นั่นแหละ
ก็จะมีพวก Defi นะครับ Defi แซดดีปกติ
ดิฟฟี่ แซดดีปกติทั่วไป ก็พวงมาลัย
อ่านี่
เปลี่ยน
พวงมาลัยอะไรครับ
อันนี้ของ รถเก๋งของญี่ปุ่นในไทยไม่มีแต่ผมจำชื่อไม่ได้พี่
รอ มันเป็นรถเป็นของอยู่ในรถเก๋งของญี่ปุ่น
รถเก๋งของ
แล้วเรามาแปลงใส่
รถเก๋งโตโยต้านี่แหละแต่มันไม่มีขายในไทยไอ้รถเก๋งตัวเนี้ย
อ่าอ่า อ่าอ่า อ่า
แต่ผมจำชื่อไม่ได้
แล้วไอ้ฟังก์ชันมันใช้กัน
ใช้ได้กันหมดเลยพี่
หมดเลย
ลดเสียงเพิ่มเสียงอะไรเงี้ย
อ๋อ
รับโทรศัพท์อะไรได้หมดเพราะว่ามันมีสไปรอนเราก็ลิงก์กับไอตัวเครื่องเล่นได้เลย
ครับ อืมก็ใช้ได้หมดเลยเปลี่ยน channel ก็ใช้ได้หมด
ใช่ ใช้ได้หมดเลย เหมือนปกติเลยครับพี่ประมาณนี้
นะครับ แล้วตรงครอบไมค์ก็เห็นเป็นเงาเงาเลย
ครอบไมค์
ครับ
ของเดิมมันจะไม่มีเงาเงา
อ่ะ
อันนี้มันก็มีตัวแต่งเพิ่มมา
ครอบไปอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ครอบไปทีพี่
อ๋อ
ครอบมันก็จะเงามันก็จะดูดีกว่าเดิม
แล้วก็จะมีที่เห็นหลักๆก็จะเป็นเบาะหุ่นยนต์เนาะอันนี้เขาเรียกเบาะหุ่นยนต์ใช่ไหมครับ
ใช่ หุ่นยนต์อันนี้จะเป็นลายเสือ
เป็น ลายเสือนี่ทุกคนหุ่นยนต์ลายเสือ
ใช่ ชุดหนึ่ง
มันจะหุ่นยนต์มันมีกี่กี่ลายพอจะรู้ไหม
หุ่นยนต์ที่เท่าเท่าที่ทราบมาก็มีลายเสือกับโอวัลติน
อืมโอนตินก็อย่างของตากล้องใช่ไหมอ่าข้างหลังบ้างตากล้องโยกมาอยู่ฝั่งนี้ไหม
ประมาณนี้แหละพี่
อ่ะ
คอนโซลกลาง
นี่ครับก็จะเห็นเป็น
อันนี้มากับรถ
คอนโซลกลางอ๋อนี่มากับรถใช่ไหม
เราทำมา อันนี้เรายังไม่ได้เก็บ
แล้วพวกเครื่องเสียงนะครับ
เครื่องเสียงก็ มีมาพี่มี power มาสองตัวแล้วก็มีเนี่ยซับมันจะอยู่ในนี้เลย
มีมาเหมือนกัน อ่าฮะ
ซับมันจะอยู่ในคอนโซลแล้วก็มีพวกลำโพงมาอันนี้เราอันนี้เรายังไม่ได้เก็บมากับเจ้าของเดิมเดี๋ยวผมผมจะเก็บอยู่
อ๋อ ข้างบนก็ ก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ข้างบนข้างบนนี่ของเดิมๆแต่อันนี้แค่เอาเอาหนังมาหุ้มเฉยๆพี่
อันนี้ทำจากเรา
<laughs> ทำกันเองนี่แหละพี่
อ๋อเหรอเอาแล้วไฟอ่ะ
ไฟก็ทำกันเอง
เอ้ยสวยสวย
ทำกับพี่ชาย
อ่าฮะเอ้ยสวย
ใช่ครับทำกับพี่ชายก็เล่นม่งน้อยด้วยกันนี่แหละก็ทำทำกันเองเล็กๆน้อยๆ
นะครับ อืม เดี๋ยวผมผมวานปรับให้ดูหน่อยได้ไหม
นี่แหละ ปรับหมุนนะพี่
ใช่ใช่
มันจะชนของของผมมันยังชนอยู่
อ๋อมันชนเหรอ มันติด
มันติดตัวนี้เพราะว่ามันใหญ่ไป
อ๋ออันนี้คือหมุนไม่ได้
ใช่
ใช่เพราะมันติดตรงนี้เนาะ
<laughs> มันติดแต่แต่จริงๆอ่ะมัน
อืม
มันมันหมุนได้การการหมุนก็ต้องเอนเบาะมาข้างหน้า
อ่าฮะ
ถึงจะหมุนได้
ครับอันนี้คือเป็นวิธีการหมุนเบาะนะครับแต่ของเขาจะยากนิดนึงเพราะมันจะติด
นี่พี่ <laughs> มันติดมันติดตรงนี้
ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรเอาคร่าวๆประมาณนี้ก็ได้
ใช่ อ่าประมาณนี้ถ้าถ้ามันไม่ติดมันก็จะ
ถ้ามันไม่ติดก็คือจะหมุนนู่นแล้วก็พับ
หมุนหมุนได้เลยใช่
นั่งด้านข้างนี้ได้เลย
แล้วเวลาเราจะนี่ก็เอ็นมาอย่างนี้จบ
แหมเป็นไง
นั่นเลยพี่ประมาณนี้
สุดยอด ก่อนเล่นรถตู้นี่เล่นอะไรมาก่อน
กระบะ
เหรอแล้วทำไมเราคิดยังไงถึงไปเอารถตู้ผมอยากรู้ความคิดของเป็นยังไงมั่ง
เห็นเห็นใน เราก็ดู Facebook เนาะพี่เนาะ
อืมอืมอันนี้ได้มานานยัง
สองปีได้พี่
อ่า
ผมเล่นมาประมาณสองปีแล้ว
อ่าฮะ
แล้วก็ดูทุกวันนะพี่
อ่าฮะ
ดูดูดูรถคันนี้ผมไปดูมาประมาณห้ารอบ
อ่าฮะ
ผมดูตั้งแต่
คันนี้นะ
ใช่ผมดูตั้งแต่ราคา ราคาห้าแสนห้า
ตอนที่เขาเปิดตอนแรก
<laughs> แล้วก็ลด
แล้วตอนตอนนั้นเป็นไงพอเห็นห้าแสนห้าแล้วรู้สึกว่ามันยังสูงไป
โอ้มันแพงมันสูง
อ่าฮะ
แล้วเขาก็ลดมาเหลือห้าแสน พอห้าแสนปุ๊บ
อ่า
ผมก็ยังยังไม่เอาแล้วก็มาสี่แสนเก้า
อ่า อ่า
แล้วก็มาสี่แสนหก
อ่า สรุปแล้วเท่าไหร่
<laughs> แล้วก็มาสี่แสนสอง
เฮ้ย
วันที่ผมไปจบผมบอกถ้าสี่แสนผมเอา
อ่า
ผมได้มาสี่แสนคันนี้
โอ้โห สี่แสนนี่แต่รวมเบาะด้วยเหรอ
<laughs> เดิมเดิมเลยพี่
อ๋อไม่มีเบาะเนาะ
มาเดิมเลยมาเดิมทุกอย่างก็อย่างที่บอกผมปั้นใหม่หมดเลย
เดิมหมดเลย อืม
ทำเองหมดเลยใช่ก็
เอาแล้วอย่างเบาะหุ่นยนต์อย่างเงี้ยเราไปหาซื้อที่ไหนครับ
อันนี้ก็มีพวก อยู่ขายอะไรเชียงกงอะไรเงี้ย
ครับ
ก็
ได้มาเท่าไหร่
ประมาณสามหมื่นพี่พร้อมพร้อมใส่ชุดหนึ่ง
ทุกวันนี้ยังหาได้อยู่ไหม
ชุดวันนี้ก็มีนะ ถ้าราคานี้มีแต่บางทีแบบ บางทีถ้าจะเอาถูกๆมันหายากอะพี่
อ่าฮะ
สามหมื่นมันก็บางบางด้วยเศรษฐกิจแบบนี้เนาะมันมันก็ราคาสูงอยู่
อ่าอ่าอ่าอาจจะอาจตอนนี้อาจจะสามกว่าไปแล้ว
สามกว่าพี่เพราะว่าคนเริ่มมาเล่น
เนาะ เริ่มมาเล่น
ทางแปดริ้วเล่นกันหนักหน่วงมาก
อืม อืมเอาละทุกคนตอนนี้เราอยากดูของเรื่องเครื่องยนต์พอจะดูได้ไหม
<laughs> นั่นแหละครับพี่ ประมาณ ดูได้พี่เครื่องยนต์
ไป อื
เครื่อง
ม
ไม่มีอะไรมากพี่
ทำอะไรบ้างครับมีอินเตอร์แล้วแหละที่ผมเห็นเนาะนี่เนาะ
<laughs> ก็เป็น สองพันห้าร้อย standard
อ่าฮะ
แล้วก็มีเทอร์โบลูกหนึ่ง
เทอร์โบเป็นอะไรครับ
สามพัน ปากซีซี
โอ้โหใส่ซีซีเลยเหรอ
<laughs> ใช่พี่แล้วก็อินเตอร์
ครับ
แล้วก็หัวฉีดเก้าสิบเจ็ด
อือหือคัด
ใช่แล้วก็คลัตช์ทองแดง
ก็สเต็ปรถกระบะเลยแหละเอาง่าย
สิบหกก้อน
รถกระบะดีๆคันหนึ่งเลย
ๆนะ เป็นเป็นกลายเป็นสเต็ปรถกระบะไปแล้วมันไม่ใช่
ใช่แล้วก็กล่องพ่วง remap
กล่องพวกของอะไรครับ
อันฟาเทคพี่
อื
สตรอม
มอืม
อันนี้ทำอู่ช่างบอลของสี่
อ๋ออันนี้ทำกับพี่บอลใช่ไหม
ทำกับพี่บอล
ทำอะไรบ้างที่ทำกับพี่บอล
ที่ ทำ เทอร์โบ กับอินเตอร์ผมไปเดินที่อยุธยามาเพราะว่ารถตู้เนี่ย มันต้องเฉพาะทางจริงๆพี่
อ่าอ่าอ่า
มันเดินยากมากเพราะว่ามันมันมันแคบใช่
เข้าใจเลย มันแคบ ถ้าช่างนอกช่างนอกเห็นนี่คือเขาจะหงุดหงิดอ่ะไม่ค่อยอยากทำมันแคบ
เขาเขาแทบจะไม่รับเลยดีกว่าพี่อะพูดตรงๆ
อ่า อ่าเสร็จปุ๊บไปเดินเติมมาปุ๊บแล้วไงต่อทีนี้
แล้วก็ ก็ remap
อืม
หัวฉีด
remap นี้รีที่พี่บอลเหรอ
ที่รีที่พี่บอลเลยครับ
อ๋อเหรออืม
แล้วก็หัวฉีด ผมไปเอาที่เพื่อนมาพอดีเนี่ยผมไปเอาพร้อมเบรก
อืมอ๋อแบบพร้อมเบรก
<laughs> หัวฉีดได้พร้อมเบรกเพราะว่าเขาจะปล่อยรถไง
อ๋อ
ใช่ทีแรกก็จะตั้งใจไปทำที่พี่บอลแหละ
อ่าฮะ
ใช่แล้วก็ กล่อง remap
อ่าฮะ
จูนเก็บอะไรก็พี่บอลหมดที่เหลือก็พี่บอลหมดรายละเอียดเล็กๆน้อย
อืม บูทเท่าไหร่
ๆบูทสี่สิบ
โอ้โห ปกติเวลาเราไปนี่เราไปกับใครครอบครัว
กลับไปครอบครัวพี่
ทั้งหมดเลยพ่อแม่ไปไหม
ไปหมดเวลาไปเที่ยวก็จะไปกันทั้งหมดแต่ก็
อืม อืม
ใช้งานได้ปกติเลยพี่ไม่เคยงอแงไม่เคยพัง แต่เราเรา
อือฮึ
มันมันอยู่ที่เราขับด้วยเลยพี่
อือฮึสเต็ปนี้กินน้ำมันไหม
ทำ ประหยัดกว่าเดิมเยอะพี่
จริงดิ เหรอ
เพราะว่ารถเดิมๆมาเนี่ย เออรถผมมีเฟืองท้ายด้วย
อ่าอ่าอ่า
มันมันมันต้องเปลี่ยนเฟืองท้ายเฟืองท้ายเดิมจากรถตู้มาเนี่ยเป็นทุกคันพี่ถ้าเป็นโมงน้อยนะโมงโมงใหญ่ผมไม่แน่ใจ
อ่า ทีนี้เราเปลี่ยนเป็นเฟืองท้ายอะไรครับ
เป็น สามจุดห้า
สามจุดห้า
ถ้าเบิร์กก็จะเป็นสิบสอง สี่สาม
ครับ
อันเดิมมันเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจ
อ่าฮะแต่เปลี่ยนมาแล้วปุ๊บปลายมันไหลใช่ไหม
อืม ไหลพี่เอออันเดิมมันสี่มันสี่หนึ่ง
ครับ
แต่แบบ โอ้โหพี่ร้อยยี่สิบเครื่องก็ค้างแล้ว
เหมือนเหมือนเลยใช่ไหมเหมือนรถตะกล้องเลยไอ้นี่ไอ้นี่ก็เล็งไว้อยู่เดี๋ยวต้องเปลี่ยนแล้วเออ
คือ ร้อยยี่ ร้อยยี่สิบเครื่องก็ค้างแล้วก็
อ่าฮะ
พอเปลี่ยน สามจุดห้า จบเลย
ทีนี้
ก็
ยาวเลย
ยาว
วิ่งได้ประมาณจมไม้เลยเหรอ
จมไม้แน่นอน ครับร้อยแปดร้อยเก้า
แบบ เครื่องก็แบบไม่ได้ค้างมากเลย
ไม่พี่ ยาวๆ
เมื่อก่อนนี้เห็นคันนี้ติดสติกเกอร์ข้างหลังว่าห้าวปะใช่ปะใช่ไหม
ห้าพี่ใช่ใช่
อ่าฮะแกะออกไปแล้ว
พวกดันบ่อยไงก็ต้องแกะ ไม่ไหวพวกบอกห้าวใช่ไหมเล่นหมด
เออใช่ไหมไอ้สัส
<laughs>
เอ้ยแต่วิ่งกับกระบะได้นะ อย่างเงี้ย
พอได้เลยพี่
อืม
ถ้าแบบสองพันยี่สิบเนี่ยมาแบบ
โดนแน่
รถเดิมๆ remap อย่างเดียวเนี่ย โดนแน่พี่
นี่มันเล่นกับรถตู้นะนี่มันรถตู้นรกนะไม่ใช่รถตู้ธรรมดานะ
ใช่ แต่บางทีเราก็ไม่ได้ไปเล่นหรอกพี่มัน
ก็ประมาณนี้
อย่างว่าแหละมันรถรถเราใช้งานใช่บางทีผมขนของขนคาร์บอนเต็มลำเลยจะไปจะไปเล่นด้วยก็ไม่ได้
ให้มันวิ่งดีกว่าเดิม อืมวิ่งดีกว่าเดิม ไอ้นี่นี่เบิ้ลตัดปะเนี่ย
เบิ้ลตัดพี่
จริงปะ
จริง
ลองได้ปะนี่น่าจะไม่มีใครหรอกมั้ง
เบิ้ลได้ไหม
เบิ้ลได้ไหมอ่ะลองแม่งเลยทีเดียว
ได้ได้ได้
จบเลยอยากฟังเสียงหน่อย
เดี๋ยวฟังเสียง
ปากซีซี พอเอาแค่คลุบคลับคลุบคลับพอ สุดยอด
ประมาณนี้พี่
ไม่ธรรมดาอ่ะ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆหน่อยคนที่อยากจะเล่นรถตู้หรือตอนนี้กำลังศึกษาอยู่
ใช่ครับก็
ครับ ฝากนิดนึง
ตอนนี้รถตู้กำลังมาแรงพี่ ก็ชวนมาเล่นกันเยอะๆ
อ่าฮะ
ก็มีฝากคาร์บอนขาย <laughs> ก็ฝากร้านไว้ด้วยครับ
เอางี้ผมขึ้นชื่อเฟซให้ อ่ะ ครับ
M Carbon ครับจำหน่ายคาร์บอนมือหนึ่งมือสองครับเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าเก้าครับ
ครับ
สองหกสี่เก้าสี่หนึ่งห้าครับ
ครับ ครับ
M Carbon ครับ
ครับคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ